สบายดีทุกคนมาพบกับช่องลูกสละ Channel อีกแล้วมื้อนี้ลูกสละสิพาทุกคนมา นี่ทุกคนมากินอันหมี่เนาะหมี่ชาบูเนาะทุกคนมื้อนี้ก็อยู่สวนคือเก่าทุกคน อยู่สวนอยู่ต้นมะม่วงเนาะอันนี้ลูกสละก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะทุกคนลูกสละแกะออกมาแล้ว แกะกล่องแล้วบ่เคยกินจักเทื่ออันนี้มันมีสามรสอันนี้ก็อยู่อันลูกสละซื้อมาแต่อันสั่งมาแต่เวียงเนาะทุกคน อยู่สวรรค์นี่ก็บ่ฮู้ว่ามีหรือบ่เนาะเพราะว่าลูกลูกสละก็บ่ได้อันไปเลาะเบิ่งเนาะอันนี้ลูกสละสั่งมาแต่เวียงเนาะอ่าตกกล่องหนึ่งอยู่ประมาณสี่ร้อยบาทเนาะทุกคน เป็นเงินกีบก็ประมาณแสนปลายเนาะมามาเฮามาอันแกะกันเลย ข้างหลังมันจะเป็นอันบอกวิธีเนาะทุกคน เห็นแต่เขาเจ้ารีวิวเนาะทุกคน ลูกสละก็เลยคิดอยาก แต่ว่าเฮาเฮาบ่เคยกินหั้นนะก็เลยว่าซื้อมาลองกินลองเบิ่งนี่เนาะทุกคน อันนี้มันก็จะมีสามรสเนาะทุกคน มันจะมีรสงัวเผ็ดเผ็ดหลายแล้วก็รสงัวเผ็ดน้อยแล้วก็รสหมูเนาะทุกคน อันลูกสละอันนี้สั่งอันโตอันรสงัวเผ็ดหลายเนาะทุกคนเราจะมากินกันเบิ่งเนาะว่ามันสิเผ็ดส่ำใด ลูกสละสิกินได้บ่เรามาแกะกันเลยว่ามีหยังแหน่ข้างในเนาะ ลูกสละก็บ่เคยแกะบ่เคยกินเนาะ นี่ทุกคนแกะออกมา ก็จะมี เอ่อ อันนี้บ่วงกับไม้ถูเนาะทุกคน ลูกสละอีกเบิ่ง อันนี้น่าจะเป็น อาจจะเป็นอ่า เครื่องเทศเนาะทุกคนแบบว่าเนื้อหรือว่าผักหอมผักอันเพิ่นใส่เนาะ อันนี้จะเป็นซอสอืมเออทางลุ่มก็มีเนาะทุกคน โอ้ อันนี้จะเป็นเส้นเนาะ เส้นอืม อันนี้ลูกสละก็บ่เข้าใจเนาะมีหยัง อันนี้จะเป็นอ่าถุงที่เฮ็ดความร้อนเนาะทุกคน เพราะว่าอันหม้ออันนี้เราจะบ่ได้ใส่น้ำร้อนนะทุกคน อ่า เห็นเขาเจ้ารีวิวหั้นน่ะ อันและเรามีแต่เอาถุงอันความร้อนนี่ อันนี้ก็บ่รู้เด้อว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าหยังและอันปะลงในก้นหม้อแล้วเราก็เติมน้ำแล้วมันก็สิร้อนเองนะทุกคน เราจะบ่ได้ใช้ไฟฟ้าเนาะ จะบ่ได้ใช้น้ำร้อน เบิ่งก่อน ขั้นตอนทำอิฐเนาะทุกคน ขั้นตอนทำอิฐเราจะ นี่ เราจะอ่าถอกเครื่องปรุงเครื่องเทศลงใส่ให้เบิดเนาะ ใส่ตัวนี้เนาะ ใส่ก่อนอันนี้เอาเอาเสร็จลงก่อนก็ได้ นี่ทุกคนเส้น ก็จะเป็นคือกับเส้นร่อนเนาะ อู้อันนี้จะเป็นเครื่องเทศทุกคน เอียง เห็ดหอม เห็ดหอม มีผักมีหยังไปโอ้ เครื่องหลาย เครื่องหลายเด้ อืม ต่อไป อันนี้เราก็บ่รู้ว่ามีหยังเนาะทุกคนเราสิมาแกะเบิ่งนำกันว่ามันแม่นหยัง เป็นภาษา เกาหลีหรือภาษาจีนก็บ่รู้เนาะ ภาษาเกาหลี อู้ อันนี้จะเป็นหมากเผ็ดนะทุกคน เป็นหมากเผ็ด เผ็ดแห้ง กับพริกไทยเนาะ ตัวนี้จะเป็นอ่า เกลือหรือน้ำตาล ไปเบิ่ง แกะเบิ่ง อืม เป็นเกลือเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นเกลือ ต่อไปเราจะมาใส่ซอสนะทุกคน ดูก่อน โอ้เพิ่นจะมีทิชชู่ให้ จะมีไม้ทูกระบวงนะทุกคน อ๋อ นี่ให้เบิ่งใกล้ๆ อ๋อ ต่อไป วางลงไป โอ้ ฮ้อนแล้วทุกคน ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว โอ้ เห็นบ่ควัน ว้าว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  เอาอันนี้ใส่ก่อน โอ้ ฮ้อนแฮงฮ้อนแฮง กินน้ำก่อน โอ้ อ่า กรึบกรึบ กรึบกรึบ โอ้ ฮ้อนทุกคน ทางลุ่มฮ้อน ฮ้อนส่ำเราต้มเลย เสียงหม้อฟด โอ้ กำลังฟดเลย นั่งท่าบัดนี้ ใครที่เข้ามาเบิ่งคลิปลูกสละก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกสละแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกสละเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบใจทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปลูกสละแต่ต้นจนจบเนาะ ขอบใจหลายๆ นี่เนาะทุกคนหลังจากที่เฮาอ่าเมื่อกี้นี้เฮาเติมน้ำอันมันร้อนเลยเนาะ แล้วแล้วก็อัดฝาอัดฝาแล้วก็เฮาก็มาถ่าอีก เห็นอยู่บ่เฮาก็มาถ่าอีกสิบห้านาทีเนาะ ถ่าอีกสิบห้านาที แล้วก็จะเปิด กินได้ หอม กลิ่นหอมแล้ว โอ้ ซาวดังเลย เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อ้อ ฮ้อน ซาวดังแล้ว คือสิแม่นเซาเซาฝดเลยเนาะ โอ้ ฮ้อนแฮง เดี๋ยวเรามาเบิ่ง หลังหลังจากที่เราถ่าอันสิบห้านาทีเลยเนาะทุกคน ก็มาไขเบิ่งดู ว้าว นี่ โอ้ โอ้ น้ำ นี่ทุกคน นี่ทุกคน หลังจากที่เรารอ สิบห้านาทีเนาะ นี่ อ้อ น้ำแดงขนาดกินได้บ่เด้ คือสิเผ็ดแฮงพู้นนะ ซิมเบิ่งน้ำก่อนเด้อคือสิเผ็ดเด้ อืม ເຜັດຢູ່ທຸกคน หอมเครื่องเทศ คืออ่า ถ้า ถ้า ถ้าบ้านเราจะเอิ้นอันจุ่มจีนเนาะทุกคน คล้ายๆกับจุ่มจีน ถ้าอัน ถ้าอยู่ไทยอันเขาเจ้าจะเอิ้นมาล่าเนาะ ยังร้อนอยู่เนาะ มาเด้อทุกคนมากินนำกัน มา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 กินนำลูกสละเด้อ มื้อนี้ก็กินผู้เดียวคือเก่า <laughs> ทุกคน นั่งถืกบ่อนแดด แดดส่องแล้ว ฮ้อนทุกคน ยังร้อนอยู่ อันนี้ตอนซี้นทุกคน เห็นไหม อืม ตอนตับ อืม ตอนตับเนาะ อันนี้จะเป็นเห็ดหอมนะทุกคน นี่เต้าหู้ นี่เห็ดกระตุนบ้าน บ้านเฮาเอิ้นเห็ดกระตุนนะทุกคน ยังร้อนอยู่ ทั้งร้อนทั้งเผ็ดเด้อ ฮ้อน เผ็ดหมูกันหน่อย เผ็ดเลยทุกคน อืมเบิดแล้วทุกคนอ้ายเผ็ดจนลิ้นซ่าทุกคน เผ็ดจนลิ้นซ่า น้ำน้ำมันนี่สดบ่ไหวเผ็ดแห้งลิ้นจนซ่าเบิดแล้ว ฝากคลิปไว้ส่ำนี้เนาะทุกคน ขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปลูกสลาแต่ต้นจนจบเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี พ้อกันใหม่คลิปหน้า